สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนหลังจากที่ได้สัญญากันนะคะ เกี่ยวกับแอปพลิเคชัน CocoPpa แอปพลิเคชันที่เอาไว้ใช้สร้างไอคอนน่ารักน่ารักแบบนี้ ทั้ง Camera สามร้อยหกสิบ YouTube WhatsApp นะคะ Phone อีเมล อะไรต่างๆเนี้ยได้หมดเลย ขั้นแรกนะคะเราก็ต้องทำการโหลดเอาเจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้มันเปลี่ยน นะคะ เปลี่ยนไอคอนแล้วเรียบร้อย คลิกเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะมีความสะดวกสบายตรงที่ว่าเราเนี่ย ตอนแรกมันก็จะมาเป็นหน้า home ใช่ไหมเอ่อหน้า home เนี่ยนะคะ ก็จะมีไอคอนที่เป็น top hit ดาวน์โหลดอยู่ อันไหนที่ชอบคุณก็สามารถเลือกแล้วก็ใช้ได้ มันจะมีทั้ง stamp wallpaper แล้วก็ไอคอน นี่แต่ปาแนะนำนะคะให้มาที่ Launch ค่ะ เมื่อมาที่ Launch นะคะ มันก็จะง่ายกับการค้นหามากขึ้นสำหรับ iPhone สี่ ของปานะคะ มันก็จะมีคือใช้อันไหนได้ต้องขึ้นคำว่า for you นะสำหรับคนที่ใช้ iPhone ห้า เนี่ย ก็จะไปใช้ไอตัว wallpaper ยาวๆแบบนี้ได้ เพราะว่าเจ้า ห้า เนี่ยมันยาวกว่า เอาละค่ะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ สมมุติว่าเราเนี่ยตกหลุมรักเจ้าไอคอนอัน อัน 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 อันนี้ นะคะ ของธีมธีมนี้ อันนี้เนี่ยเขาก็จะสร้างจำลองเป็นธีมธีมมาให้เลยนะคะ เราก็ไปที่ดาวน์โหลด all อืม เราโหลดสักครู่นะคะ แล้วเราก็เลือกสิ่งที่เราชอบ เช่น ตอนนี้อยากจะสร้างไอคอนของ อืม ของอะไรใหม่ดี อยากจะสร้างไอคอนนะคะของ Facebook ใหม่นี่ Facebook เราก็กดเลือกได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ต้องมาทำการดูว่าไอสิ่งที่เราเลือกไปไอคอนตัวนั้นเนี่ยมันเป็นแอปพลิเคชัน เป็นเบราว์เซอร์ เบราว์เซอร์คือการเข้าสู่เว็บไซต์ต่างๆ เป็น phone ก็คือเอาไว้ใส่หมายเลขแล้วก็โทรออก เป็นอีเมล หรือเป็น เอส เอ็ม เอส ในที่นี้นะคะ Facebook ก็คือแอปค่ะ อืม นี่มันก็จะมีการเชื่อม อ่า เราเจอแล้วนะคะ เลื่อนลงมาดูข้างล่างก็ได้ มันเป็น Facebook ค่ะ เราต้องการให้มันไป ไปเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Facebook เรากดโอเคเลย ชื่อก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน เนอะ อ่ะ จากนั้นนะคะก็ next แล้วก็ทำการ continue ในขณะนี้นะคะมันกำลังเอ่อสร้างค่ะ แล้วก็ saving นะคะ wallpaper to your camera roll ต้องรอสักครู่ค่ะ นี่แอปพลิเคชันนี้นะคะจะใช้หน่วยความจำก็อยู่ในจำนวนหนึ่งนะคะ ไม่ไม่เยอะมากอาจจะต้องใช้เวลาในการโหลดนิดนึง เพราะว่ามันส่วนใหญ่มันจะเป็นทั้งไอคอนแล้วก็รูปภาพ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ จากนั้นกดโอเคนะคะ ไป install เลย ก็ไปทำการดาวน์โหลดไอคอนกัน นะจากนั้นก็จะเข้ามาที่หน้านี้ค่ะ หน้า Safari นะคะ นี่มันก็จะทำการเชื่อมต่อลิงก์อ่ะเรากดที่ install เลยค่ะ แล้วก็ install now ต้องใส่นะคะ enter your password ต้องใส่ password ของเครื่องนิดนึง โอเคไปใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ กด done <laughs> กด done เลยนะคะ มันก็จะเข้ามาที่มันมาทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องเชื่อมโยงนะคะ จะต้องไปลิงก์กับ Safari เสมอค่ะ ก็ไม่มีปัญหาอะไร นะ อ่ะเราลองไปที่หน้า home มาแล้วค่ะ Facebook เวลาสร้างเสร็จแล้วเข้าไปนะคะ มันจะเหมือนกับว่าจะลิงก์ไปที่ Safari ก่อน เนื่องจากว่ามันเป็นเพียงแค่ไอคอนหลอกนะคะ ที่จะก่อนที่จะเข้าไปสู่เจ้าแอปพลิเคชันนั้นจริงๆนะคะ อาจจะต้องมีการใช้โปรแกรมหลอกนิดหน่อย อ่ะแค่นี้เองค่ะ ก็จะเข้ามาที่หน้า feed ได้แล้วนะคะของ Facebook นี่ง่ายมาก ใครที่มีเวลาหน่อยนะคะ ก็อยากจะ ให้ทุกคนเนี่ย <laughs> ตายแล้วดิฉันตั้ง up status อะไร อยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองเล่นกันดูค่ะ มันจะมีแอปพลิเคชันนะคะ อะไรต่างๆ มากมายที่อยากแนะนำวันนี้ขอแนะนำเพียงเท่านี้ก่อน นี่อันนี้เนี่ยพอเรามาจัดวางหน้านะคะ แล้วเราอยากจะ cap นะคะ capture ไปโชว์กับใครเนี่ย เราก็สามารถโชว์ได้เลยว่าไอคอนฉันน่ารักจะตาย นะก่อนหน้านี้ปาก็สร้างนี่เป็นไอคอนของ Facebook เรียบร้อยแล้ว ออกแนว Vintage Retro นิดนึงค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ